สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันกับความฝนตกอีกแล้ว วันนี้ฝนมาพาทำอ่อมปลาซิวกันจ้า หลังจากที่เราใส่ดางปลาซิวแล้วนะคะ เราก็จะมาทำอ่อมปลาซิวกันค่ะ อาหารอีสานพื้นบ้านกันนะจ๊ะทุกคน นี่เลย หลังจากที่ยามดางแล้วเราก็จะมาปลดปลาซิวออกจากดางจ้า เสร็จแล้วขั้นตอนแรกมาตำก่อนค่ะ ตำพริกกันจ้า ใส่กระเทียม ตะไคร้ลงไป ต้มน้ำจ้า น้ำเดือดใส่พริกกระเทียมตะไคร้ที่เราตำไว้แล้วนะคะ ลงไป ใส่ปลาร้าลงไปเลยจ้า ปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะคะ ใส่ปลาซิวลงไปค่ะ เพิ่มรสเปรี้ยวด้วยมะเขือเทศแล้วก็มะขามเปียกนะคะทุกคน เรียบร้อยแล้วใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ ใส่หอมใส่ผักชีลงไปค่ะ อย่าลืมลองทำทานกันดูนะคะ เมนูง่ายๆ บ้านๆ อีสานบ้านเรา อ่อมปลาซิวจ้า สำหรับวันนี้ฝนขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ